แนมกล้องกันไปติล่ะ
สวัสดีแซมซายคุณะคุได ความยิ่งใหญ่วัฒนธรรมอันล้ำค่า คือกลุ่มชนคนเยอที่มีมา งามโสภาราศีสไลไขเรื่องราว เปิดพื้นบ้านดนตรีแห่งอีสาน พิณแคนขานกล่อมขวัญตำนานกล่าว อีกโปงลางโหวดนี้มีมายาว หากสืบสาวผ่านยุคปลอบปลุกใจ แต่สไนใครชูไม่รู้จัก น้อยคนนักรู้จริงว่ายิ่งใหญ่ เป็นดนตรีเลิศเลอของเยอไง สี่เผ่าไทยศรีสะเกษขอบเขตคัน เอาเขาควายทำสไนไล่น้ำเสียง สอดสำเนียงเสียงดนตรีสร้างสีสัน ใช้ลมดูดทำจังหวะเคล้าคละกัน เดิมเยอนั้นสื่อสารงานพิธี เสียงสไนลอยล่องกึกก้องป่า บอกแผนฟ้าเพื่อพิสูจน์ทั้งพูดผี งานแข่งเรือสไนหนุนบุญประเพณี หลายร้อยปียังสืบสานเยอบ้านเรา ลูกหลานเยอยุคใหม่ภูมิใจล้น จึงฝึกฝนเล่นสไนให้คลายเหงา
อะไรไปหนึ่งสองสาม
เล่นผสมดนตรีอีสาน
แนมกล้องกันไปติล่ะ
พื้นบ้านเรา พิณแคนเป่าเคล้าคลุกสนุกแหง อารันแก้วกองน้องป.6 สไนยกฝึกมาจนกล้าแกร่ง2 ปีผ่านชำนาญนักเพื่อนฮักแพง เป็นเรี่ยวแรงแบ่งปันภูมิปัญญา เสียงสไนซาบซึ้งถึงสวรรค์ ให้แถนท่านเกื้อหนุนเทิดคุณค่า เสียงสไน หวนโหยไม่โรยรา จะยังอยู่ค้ำฟ้าเพราะหลานเยอ กลุ่มนักข่าวพลเมืองราศีสไลรายงาน